สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิว นี่เลยค่ะทุกคนก็คือ เอ่อของนะคะที่พี่ทำมานานมากไม่ได้เปิดมาแล้วนะคะ ก็แบบนานมากๆเลยนะคะ ก็ไม่ได้ให้ทุกก็ไม่ได้มารีวิวให้ทุกคนมาดูเลย ก็วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวนะคะ เราก็จะมารีวิวกันว่ามันจะเป็นยังไงไปดูกัน อันนี้นะคะเขาบอกว่าให้พี่แปะแต่ว่าพี่ไม่อยากแปะ พี่ก็บอกมันจะมีที่แปะเขาด้วยพี่อยากแปะเหมือนกัน แต่ว่าพี่ไม่อยากแปะ เพราะว่ามันมันยากเกินนะคะอ่าด้านหลังต้องแปะเหมือนกัน นี่เลยค่ะเขาต้องแปะเหมือนกัน แต่พี่ไม่อยากแปะนะคะทุกคน โอเคนะคะ อันนี้ก็คือเขาบอกให้เขียนชื่อหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ของเราตามใจเราเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นคนสองคนเลยนะคะ เห็นไหมเห็นไหมคะทุกคน เราต้องถอดชุดก่อนนะคะทุกคน ขอดูคนนี้ก่อนถอดชุดไหม โอเค เราต้องไปตั้งชุดของเขาก่อนให้เขานอนก่อนนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนให้เขานอนก่อน ให้เขานอนก่อน นี่แหละค่ะเราต้องให้เขานอนก่อนนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็คือห้องน้ำนะคะ อันนี้ก็คือห้องน้ำนั่นเอง อันนี้ก็คือห้องน้ำนะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ มันจะมีสบู่ตั้งเยอะตั้งแยะนะคะ ก็จะมีรูปช้างด้วยนี่ค่ะ ก็คือน้ำของเขานั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือผ้านะคะทุกคนดูสิ ผ้านี้ไม่เคยตั้งดีๆเลยนะ อันต่อมานะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะ น่ารักใช่ไหมเปล่า นี่ก็คืออาหารนะคะ ก็จะมีตั้งเยอะตั้งแยะนะคะทุกคนดูสิ อันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนั่นเองนะคะ อ่า เจอแล้วค่ะ หายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยเรา อันนี้นะคะก็จะเป็นที่ตั้งชุดนะคะ เดี๋ยวจะมาตั้งชุดกันนะคะ เฮ้ย มันรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยมัน วันนี้นะคะ อันนี้นะคะ ใครปอใครปอซอบ้างก็มาคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เอ่อ ตอนนี้นะคะก็เป็นเดือนรอมาดอนนะคะ ฮารายายอใครฮายายอเนี่ย ใครจะเป็น ใครจะมาคอมเมนต์ด้วยว่าใครเนี่ยใส่ชุดสีไหน พี่นะคะใส่ชุดสีฟ้าไม่ พี่ใส่ชุดสีชมพู คนที่สองใส่ชุดจะไม่ได้แล้ว อันนี้นะคะเราต้อง อืม ตั้งในห้องนอนนะคะ นี่ค่ะ ทุกคน นี่เลย ก็จะประมาณนี้นะคะ สวยไหมคะทุกคน อ่า เราลองเปิดหน่อยนะ นี่ น่ารักตะมุตะมิใช่ไหมคะ <laughs> มือเขาชอบเป็นแบบเนี้ย ทุกคนทำไม ทำไมเขาต้องเป็นแบบนี้ด้วย อือโอเค ได้เลยมาได้มาแล้วนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นส่วนด้านหลัง น่ารักไหม อันนี้คือรูปของเขาเอง เขาเรียกว่าโตกาโบกานะคะไลฟ์เวิร์นะคะ ก็คือโตกาโบกานั่นเอง นี่ค่ะ เขาชื่ออะไร มาคอมเมนต์ได้นะคะ คน อันนี้เขาชื่อบนหัวแล้ว จีต้าหรือเปล่านะ อันนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้บนหัว พี่ก็จะไม่ได้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบายนะคะ ขอให้ทุกคนสบายดี ก็แข็งแรงสุขภาพแข็งแรงการปอซอในเดือนรอมฎอนเดือนตอนนี้ในเดือนตอนนี้นะคะ บ๊ายบาย